เมื่อวันกาวันชาวันเหยววันดวงวันหงวันห้างวันฉีลาชตางเมือมยาดวันถึงมาวันเหลือชีพเอ็ดมนปนจ่องชัดญาชี้อยู่เนือป่าเฉียงขาอยู่เนือกันเนือจังชกเดวว่าตื้อกำอัต้างในว่าชามเดือนเช่าจอดตัวหลิงขํามเปิ่นจ่องออกว่าออกช้าชูก็เป็นลูกเป็นหลานจ่องมีตั้งบอกยากขกหอกขาจอกพัก มาใจเนื้อลําตางเนื้อผึ้งมายอหนอกํากวางหังก็เป็นป้าเป็นนายมีศิลมีธรรมเฮาก็ตีปูดวางข้างป่อยปูดวางข้างหลอดข้างในก็มันตามือหน้าหาจูติเจวันหาตวนชีเกาเฮ็ดสังก็หาจูตัวก็หังก็หามันเฮ็ดการหังก็มากมีดีเป็นเฮ็ดให้ก็หลายขวนป้าเฮ็ดนาก็หามากขวนหุงปงหาได้หลู่เหลิงกินเด้อเงินคําจูหามื้อนั้นนําบ่ หล่อมาเหมือนน้ำเกวักปลาใช่ชูมาวักปลาขาช,ลาชูเลยฮะชูเลยจำใจกินกินดุดะอยะกินอย่ามดจุกอย่าย้อมหาอายุอาชักชูอย,ยู่เตียงแคมขขยนยาวฮชูเปลี่ยนคนดีนางดีกาไลเขา,า,ขาเจีมมันวุ่นนาจำหางพังชูเสรีจวนงอนย้อนมีแฉงหงลีเงินคำหําเพน่งเปิงเจ้าชัดเทหันหล่อชูจามรวยชูหลับทับแทงร้น่นกองก,งก่อพุ่นมา ชูข้าจะมาชูจำลุยรองชูข้ารองแคมขากันเย็นตัางกาอาดเปียดฉันเปืองเพมี้หิวอย่างมือเขียนควงห้งางปลาลายเฮียงชูวงไก่วาวเวินมือหนังจ้างไปหันสักออตันเพอยาตาแข็งได้อาฉันหันวามปลาที่ผ่านหน้าเฮียปีงยาชูเจียงรองเลงี้ยงฟองหันไพ่ชูบอมช้ำกองแกมทำกรรมพลาตาลาปากตังางไหลหะชูมรดกเก่ง มือต่างตาจีเรียงเครื่องหลักขานาชมหินลุกเดินทางเจียมมวลหามันแรงถึงก่อนหลองเรียกยนฉีก่อนก้นทองร่วมเมื่อไหลมวนชงคำพระราทเอาลวงมาพาตีคยหอมกำกอจังหาชวูวเกิดโทบทหมยนญาต่อทม่มไปหาชวตัวเปลียนเนียกาชาวยก้าลุกเจ้าพงหมูตัะเป ชุดเชคเกอพี่นีเชคเกอรนอันขึ้นมาตีน้ำเตียหยกหยกเก่งปัดเก่งหาชูเลยเมื่อจำเมื่อหนีปันตึงด้วยตาหาชูอ่องจักก้าอ่องหาชูอ่องพลาลามหยาหาชูอ่องตาลามหยาหาชูอ่องแชงขามหยาดหาชูอ่องนางชายเหลือนขึ้นตันหาชูอ่องนางชายวันขึ้นเตียงอ่องนางเมืองกะลาชูอ่องชูเมืองกะลาอ่องแค้มขากันยินหาชูอ่องลีเปลี่ยนกูหลวง อ่องอ่ำิดอ่ำของยันเพออ่องนี้เจอุกจาฮัจโวอ่องยัดานาเงินคำฮหาชวอ่องเชื่อมันฮาชโวอ่องเหตุการณ์เลยเข้าฮาชโวอ่องต่อเท่าปันยินฮาชโวอ่องมีเงินเชื่อเปี่ยฮัจโวอ่องจำหันหอหน่อเวียงลาฮาชูวอ่องพระเลยขดทางอดตองอ่องต่อผ้าชิบยอดเวียงฉังเวียงคำฮหชโวอยู่เลยอายุวันหน้า จขคาปลาปาตผพันนาอาเคิงอาปาอาเกยคิงเชปาหามันเปี้ยว่าเปี้ยจงนังฉันตากางใจจูดูลานเออกูจอาเจยอาเนี่ยเนี่ยเด็กก็มาก็มาจูดินงวันดอดเป้ดอดหนานกูเนีเจ้าวันคำกูก็คิงกันํำเลยตาใอยู่ในป่าทางใครเนื้อย่องชอกตีว่ารื่อชินสาเรือนเย้จัดตวดีงาม ถึงมายามเหี๋ยวมิชูก็เป็นดุเป็นหลานคุกจะแลไรเาก็เป็นป่าเป็นน้าําหรอะไรก็ใจชู้จะอาถูกชุกบดบุกป้าเปีที่เจตนาศรัทธาเฮิงเปืองใช้เปิช,เปชินพงเขาเป็นเจตนาโวยาพิจ้านามอานาธรรมเศตนา,รรา,รราชู้ฆ่าชู้คําอะไรช้ำแขกัดเย็นอะไรลีกูร้องอะไรอ่องกูเมี้ยวช่างตั้งยันให้ขึ้น งินคำมักว่าไช่หมาบักบัาคาอะไรอะไรมาเหมือนนางนำามอรอมานังนำเจียกินใหญามุดยกใหญ่ย้อนอะไรทางห้างเอากินเอาหลูเอาทับแต่หน้ากูโชว์ทิ้ททำกูเจ้าในวันคำอะไรเป็นบทสังเมจ้างอะไรเป็นบทชัดเทมชัดจวยอะไรกินเหลืองอะไรหลูเหลืองอะไรอยู่ดีกินวันก็เห็นช้ามชาอะไรอยู่คือพราหนังผ้าตังอยู่มันผ้าหนังผ้าหวัง นั่ปัาอย่าไหลไพ่ล่ำอย่าไม่ก้นข้าอย่าตายผีใครหาขาดอะไรอยู่ดีกินเมะเอาขนางกับวันตาเมื่อนาะพอถึงปันแสงปันค้ำพระเป็นเจ้าไมาข้ขัดผีขัดก้นอะไรจกเขญญาเป็นยณนตายกยกาแยา่ยนตามิงมาได้ติดจองนองป้นปีกใช้าขาเมื่ออะไรถึงยิบตาสนิป,ปาดนางรัดตัง,งหลวงอะไรปงเทป่นเพล่านห้จอมเจ้าเขาวัดผักข้องผ้าที่เจนิปันเว้งแฉงเว้งค้ำ อย่าห่างอย่าหัดอย่ากลับอย่าค้างอะไรมีอายุบนหน้าทุกข้าพลาปฏิผ่านหน้าจูเกิงาปาจูกิเสปาเป๊ว่าเป๊จงกุ้งตันเมือหนังอรฉันตากังใจหัวขอเออชุดต้องย้อนย้อนเป็นอะไรก็ยังข้ามขันมังกรลีมังกรลามียาอะไรอ่องสีเมียงสีเช็คขันเลยจ้าลูกหลานเออกูสุกูสุไอจูเอามียอเอามีย ก,ก็เป็นชัดเทีเนอะค่ะัเทียัตยเชียเน,นาะอ๋อจังหวัถึงมาเมื่อในวันเยวันลวงวันหงวันทางวันศิลาสตางมือแม่ดองมิสุล,ลกสล,ลานข้าสาเกี่ยวส,าอาสะอัตัโซปาศิษณเพิกเส้นพ้องขาวทะเลเครื่องสร้างหางแห้นอดสรอาหาร,รากะวังมหาลายกาวัลไร,ไรองเป็น เขาซ้อมพักซ้อมเอาเมือ,อยุ่งหลูยยอดด้านดำดีพระราชาลสังขาย,ยนาตอเมียเจ้าสมตนสป้ายอสอดตูหลีงามถึงมาอาขิงข้าวยาม,มือเลียวในสุดดงขึ้นคุกสไลเขาก็เป็นปีเป็นป้ปปปาเป็นหน้าในและสุดดองมีด้างป้านป้องหมอ,อยาเขาเ,ยขอเขาเจียขอเขาจอกพักถึงขิงเข้าวยามบนออกว่าออกซาในแลสูอํำลงอำลํำเริมเพียงทุ่งอันปูอ่นอ,อนเทศมายาอ่อนเทไวันในดองอันกันข้าใจเกี่ยวสาอาทุสุปสิสนาผึกซึ่งพ้องขาวสิแล ตรม่ได้หัวเข่าจอะพักมายอดเนินหลังมาต่างเนืเพลินมาหลุมาด้านมายอดเอาก็เหมังกละเทษเมื่อในกาวันตามื่นนาเฮ็ดสังก็เฮ่อตอกสังก็เฮ่มาสร้างให้ด้านยันให้คืนอ่อนที่น้อยอย่าเฮ่อสุเลยมีขี้ที่น้อยอย่าเฮ่อสุเลยว่าวักปาไส้ก็เฮอะไรมาวักปะขาเกาะอะไรตอาเงินคำพ้นมาด่านน้ำหมอนลมมาด่านน้ำเกลียวเลยทัด่านหน้าศิลาผวาไรให้การนี้กู้สุ่กาวันตามื่นนา ดูสีนั่นกาพิสกากพีพิวันตกพิวันออกพิปล่าห้องพิ่ป่าสันพิป่าใจพิป่หนือพิ่ซึกพิสือพิสมับคุณไหมพิ่ดุพิใสพิวัดพิไอพี่มือลูกพี่มือนางพี่มืออย่างพี่มือไปนั่นก็มันวินาศกัดกลางว่างเกิสีดูสีขิงสีเฮือนสีเยี่ยสีอู้สาบปีสีดีอยู่อาลัดด้านชาวรำมดนางซิงทะเลอยู่ลีกินวานอยู่ซ่านกินเปี่ยวให้ยอยู่สาวอยู่เตียงแคมแขยยิ้นยาวให้ยสุเลยเป็นคนดีนางดีขาไล่ข้าวสีมัน วันน <old> ่ะให้ส so ู่ห่างนี้พังนี้ซ้อนงอนให้สู่มีสีเสียงลิงเงินคําหําเพเหมือนเปิงเซซัดเทฮานเนาะให้สู่เลยอยู่เลยสู่ลับทับทางกํากองก็โผดมาโซคาให้สู่เลย3เลยรองโซคารองแขมแขะก็เย็นก็เปลี่ยนอะเป็ดแสนเปิงเพเมียวอย่ามาแขนคองห่างบะล่ะหันสู่ยังหลงหงไก่ว่าวุ่นเหมือนเปิงซางปายหันสัตตานเพตาแข็งได้อาสันใส่เล็ดเนาะ เหตุแรมานนอมปฏิผันหน้าหันปีหาลุ่งสอดแสงเลี้ยงสดเรียมภายโซ่โอมสามกองกามถ้ำพลาท่าลาบักตังหลายให้สมรัดเสียงเสียงมือต่างตาเสีเยงเครื่องแมนแลกขันนาตัสูให้ปีสูงอันหลงอี้มือนลุกหลื่นทองเต็มมนให้หันเลี้ยงถึงจุนดองดีจุนสิกุลก้นทองรวมป้อนหมนสูงคำพลาสหอฮ์ฮงมาร์เดย์เผยหอมคำก่อสองเฮาโซเล่เกิดโทษโทษต่อ้าปล่อยไฮโซเป็นเสียก้าเสียก้ามาสามเวก้าลูกเส้นบนบุตรพี สิเสคพินิเสคก้อนน้ำขึ้นเมตติน้ำเตยุกสุกเซงปัดเกียงซ้อมซอเฮาเข้ามือสามเมืองนี้ปานติงเลยต่ะพุทธภาวธรรมธรรมมาวาธรรมอะเกี่ยวก้อยน้ำตาลร้อยคำมุ่นโลกโซกะไปฮอดไปถึงเมืองเสียงเมืองคำเมืองมานี่ปานในเป็นคนจันได้ให้เป็นคนนี่เป็นพี่ซาราพี่ทอดพี่แม่พี่หลานพี่หลานในคนนี่หลานบ้านด้านในพี่นี่ซาพี่นี่ซาคนนี่ซาพี่นี่ซาให้เพียรที่เมตตาคนคนเมตตาอโลสันตากางต้องห้องใส่ไค่ไค่เป็นยอนสูนั่นให้เต็มถอนาไค่หางมัน เตียมกอมากอมาเตียมก็อยู่ก็กะต๊ะโมตังเชิงสิกรรมนิดาก็สวยเกียวอเมียอเมียหลอกลานะกุซุกุซุ